กลับมาพบกับคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวในช่วงที่สองนะครับยังอยู่กับอาจารย์บันธิดาสงขาวและก็อาจารย์สุภัสสรสีงามฮะทั้งสองท่านเป็นกรรมการและก็เป็นอาจารย์ ในวิชาโหราศาสตร์นะฮะประจำที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับ กำลังคุยกันถึงเรื่อง ชาวราศีธนู และผู้มีลัคนาในราศีธนู นะฮะว่าจะประสบกับเหตุการณ์อะไรบ้างนะฮะอิทธิพลของดาวพระเคราะห์ องค์สำคัญสำคัญ นะฮะชาวราศีธนูเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยฮะเกิดระหว่างวันที่เท่าไหร่
เกิดระหว่าง สิบหก ธันวาถึง สิบสี่ มกรานะคะ แล้วมีพระอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีธนูค่ะ
ครับ อันนั้นเขาเรียกชาวราศีธนู
ชาวราศีค่ะ
อ้าวแล้วถ้าคนมีลัคนาในราศีธนู
ลัคนาก็คือจุดบูรพาหรือจุดขอบฟ้าทางทิศตะวันออกขณะที่เจ้าชะตาเกิดหรือเวลาเกิดเวลาตกฟากเมื่อเจ้าชะตาอูแวขึ้นมาเป็นสภาพบุคคล
ครับ
มีครบเอาหรือว่าไม่ครบก็ได้ค่ะ เป็นสภาพบุคคลแล้วก็มา เปลี่ยนแบ่งเป็นเรือนชะตาได้ตั้งแต่ตนุกระดุมพระสัชชะจนถึงวินาศนะคะตรงนี้ค่ะอาจารย์
อ่า นะฮะ
ค่ะ
ก็จุดขอบฟ้าตรงนั้นเป็นจุดเริ่มต้นกันแล้วกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะลัคนาก็อยู่ตรงนั้น
ค่ะ
นะฮะ ที่จริงคนที่จะรู้ได้เนี่ยนะฮะต้องผูกดวงนะ
ค่ะ
ค่ะ
นะก็จะรู้ว่าลัคนาสถิตตรงราศีไหน
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวนี้ผูกดวงเนี่ยผูกได้
ง่ายมาก
ง่ายมากนะกดเข้าไปใน
ค่ะ
ในอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
นะฮะผูกดวงฟรีก็คีย์วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิด
ค่ะ ค่ะ
เส้นลุงเส้นแวงเข้าไป
ค่ะ
จังหวัดที่เกิดนะคะ
อ่าจังหวัดที่เกิด
อาจารย์คะแต่เหมือนบางคนเนี่ยเขาไม่รู้ว่าผูกดวงเขานึกว่าไปทำเสน่ห์คือผูกดวงอะเขานึกว่าไปทำเสน่ห์
อ่าผูกดวงเป็นเป็นพิธีการ
ค่ะ
นะเป็นพิธีการที่จะหา
เป็นขั้นตอน
ค่ะ
ตำแหน่งของดวงดาว
ค่ะ
นะบนท้องฟ้าในห่วงเวลาที่คนนั้นเกิด
ค่ะ
ค่ะ
นะว่าดวงดาวมันอยู่ตรงไหนอยู่ภายใต้ราศีไหน
ค่ะ
ค่ะ
ระยะองศาเท่าไหร่จุดขอบฟ้าตะวันออกตะวันตก
ค่ะ
นะฮะอยู่ตรงไหนตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
อ่ะมาดูกิจกรรมของคนในวงการโหราศาสตร์ฮะเชิญฮะ
ค่ะ ก็กิจกรรมของ สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิพระดมศิลคุณเสริมสุวัฒโนและชมรมโหรสตรีนานาชาติแห่งประเทศไทยนะคะ ก็ขอเชิญท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ทุกท่านนะคะมาร่วมกิจกรรมวันนักโหราศาสตร์นะคะครั้งที่สามประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลาก็ตั้งแต่ แปดโมงสามสิบ นาทีถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น.นะคะ โดยมีกิจกรรมดังนี้นะคะก็ภาคเช้าก็มีพิธีไหว้ครูโหราศาสตร์และครอบครูนะคะสำหรับภาคบ่ายนั้นก็จะมีพิธีมอบวุฒิบัตรแด่ผู้สำเร็จการศึกษาอบรมวิชาพยากรณ์นะคะกล่าวสดุดีโหรเอกของโลกและก็มีการสัมมนาทางวิชาการนะคะก็จะมีโหรที่มีชื่อเสียงระดับระดับชาติระดับประเทศนะคะหลายท่านนะคะก็ท่านแรกนะคะ คิดว่าหลายๆท่านในประเทศนี้คงไม่มีใครที่ไม่รู้จักท่านนะคะคือท่านอาจารย์ดรภิญโญพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะ ค่ะแล้วก็ท่านที่สองนะคะคือท่านอาจารย์ดรบุญเลิศไพลินนะคะท่านเป็นโหรสวนะคะฉายาของของท่านนะคะแล้วก็มีท่านอาจารย์ภานุวัฒน์พันวิชาติกุลท่านอาจารย์บุษรินทร์ปัทมาคมนะคะแล้วก็ท่านอาจารย์เก่งกาจจงใจพระ แล้วก็ท่านอาจารย์ ดรวินัยไวยพรประเสริฐท่านอาจารย์วิเชียรอำนาจวรประเสริฐนะคะแล้วก็ ท่านอาจารย์ฟองสนานจามรจันทร์นะคะนี่สำหรับภาคบ่ายนะคะการสัมมนาทางวิชาการนะคะ
ครับ แล้วมีผู้ดำเนินการเสวนา
ค่ะ
นะฮะ
โดย
โดยอาจารย์ธรรมศักดิ์ ละไมพันธ์
ละไมพันธ์ค่ะ
แห่งแห่งแห่งสถานีสุวรรณภูมิ
แห่งช่องสุวรรณภูมิค่ะพิธี
ครับ
พิธีกรเป็นผู้มีชื่อเสียงเช่นกันนะคะพิธีกรระดับประเทศเหมือนกันนะคะ
ครับ ฮะ
อาจารย์ธรรมศักดิ์ละไมพันธ์นะคะ
อ่า
แล้วก็สำหรับภาคค่ำนะคะก็มีการเลี้ยงมีงานบันเทิงนะคะ งานนี้นะคะจัดที่หอประชุมหน่วยบัญชาการกำลังสำรองนะคะกรมการรักษาดินแดนบริเวณสวนเช่าเชษตรงข้ามวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามวัดโพท่าเตียนนะคะ ติดกับด้านทิศตะวันออกเยื้องพระบรมมหาราชวังนะคะ และสำหรับท่านใดนะคะไปไม่ถูกนะคะ
ครับ อาทิตย์หน้าใช่ไหม
อาทิตย์หน้าแล้วค่ะสิบ
ใช่
อ่า
สี่
อาทิตย์หน้านะ
วันอาทิตย์หน้านะคะวันที่สิบสี่พฤษภาคมนะคะ
สำรองที่นั่งก่อนเลยค่ะ
สำรองที่นั่งตามเบอร์หน้าจอนะคะได้เลยนะคะคิดว่านะคะงานนี้เป็น
อ่า
ในแต่ละปีมีหนึ่งครั้งแค่นั้นนะคะเป็นงานสำคัญท่านใดที่ไม่เคยครอบครูไม่เคยไหว้ครูนะคะงานนี้ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมกิจกรรมนะคะสิบสี่พฤษภาคมนะคะ
ครับเดี๋ยว
งานนี้
วันอาทิตย์
ขอนิดนึง
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยฮะ ไอ้วันนักโหราศาสตร์เนี่ยที่จริงเราประชุมกันเนี่ยนะฮะเราก็กำหนด
ค่ะ ค่ะ
ว่าจะเลือกวันไหนเป็นวันนักโหราศาสตร์
ค่ะ
เนี่ยฮะก็ให้จำว่า นะฮะ วันหลังที่พระพุทธเจ้าประสูติได้ห้าวัน
ค่ะได้ห้าวัน
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
พระพุทธองค์ประสูติเมื่อไหร่ล่ะ
เอ่อขึ้นสิบห้าค่ำเดือน
ขึ้น ห้าค่ำ ขึ้นขึ้นสิบ
ขึ้นเท่าไหร่
ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกค่ะ
ค่ะ
อ่าขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก
ท่านประสูตินะคะ
ค่ะ
ใช่
ประสูติที่ไหน
ประสูติที่ เอ่อ
สวนลุม
สวนลุมใช่สวนลุมพินี
นะสวนลุมพินี
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะฮะที่เนปาลนะ
เนปาลค่ะตอน
ใช่ค่ะ
นะเออ
นี้เปลี่ยนเป็นประเทศเนปาลแล้ว
เออบางคนเข้าใจว่าสวนลุมที่
ค่ะ เป็นชายแดนเขตต่อระหว่าง
ที่ ที่ที่ใกล้โรงพยาบาลจุฬา
ค่ะ
บางคนพูดเลยไปมากเลยพูดบอกว่าพระนางสิริมหามายาเนี่ย
ค่ะ คลอดที่สวนลุม
อ่าจะเสด็จไปเทวทหะ นะฮะไปโรงพยาบาลจุฬา
ค่ะ
นะปรากฏว่าไปไม่ถึงโรงพยาบาลจุฬาก็เจ็บท้องไง
คลอดก่อน ค่ะ
ก็เลยคลอดที่สวนลุมพอดีอยู่ใกล้กันนะครับ
คลอด ค่ะ เนี่ยวันนี้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็ได้รับรู้ไว้ว่าไม่ใช่สวนลุมที่นี่นะคะ สวนลุมนั่นคือสวนลุม
อ่าสวนลุมพินี
ค่ะ
นะที่เนปาล
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ที่เนปาล
ค่ะ
นะ
ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
พอประสูติได้ห้าวัน
ค่ะ
นะฮะพระราชบิดา
ค่ะ
บิดาของ
พระเจ้าสิทธัตถะ
คือ
พระเจ้าสุโธทนะค่ะ
อ่านะบางคนผิด
นะคะ
<laughs> แต่นี่จำได้แม่น
ค่ะ
นะพระเจ้าสิริสุโธทนะก็ได้เชิญ
ค่ะ
ค่ะ
เชิญพวกพระบรมวงศานุวงศ์อำมาตย์
ค่ะ
นะฮะมนตรีนะฮะปุโรหิตโหราจารย์
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ รวมทั้งพราหมณ์ร้อยแปด
ค่ะ
ค่ะ
ไอ้พราหมณ์ร้อยแปดเนี่ยล้วนแต่เป็นผู้เชี่ยวชาญในการพยากรณ์
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ มา ใน พระราชนิเวศ
ค่ะ
นะฮะมีการจัดเลี้ยงโภชนาหาร และมีการขนานพระนามพระโอรส
ใช่ค่ะ
นะตอนนั้นไม่มีชื่อนะพระโอรสเนี่ย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะแล้วเลยตั้งชื่อว่า
เจ้าชายสิทธัตถะ
เจ้าชายสิทธัตถะ
สิทธัตถะ
ค่ะ
นะฮะไปเปิดดูคำแปลเอาเองแล้วกัน
ค่ะ
อ่านะฮะแล้วก็มีการพยากรณ์
ค่ะ
นะฮะอันนี้เป็นเป็นประเพณี
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเป็นราชประเพณีของศากยวงศ์
ค่ะ
เนี่ยฮะตอนพยากรณ์เนี่ยว่าพราหมณ์มีอยู่ร้อยแปดคัดลงเหลือเท่าไหร่
เหลือแปด
อ่าเหลือแปด
ค่ะ
ใช่
นะฮะแปดคนนั้นมี
พระอัญญาโกณฑัญญะอยู่ด้วยหนึ่งในแปดค่ะ
อยู่ด้วยแล้วอีกเจ็ดคน
เจ็ดคนนี้เป็นพราหมณ์
มี
พราหมณ์เฒ่า เป็น
อ่า
ราช
พราหมณ์ที่
พราหมณ์อาวุโส
พราหมณ์อ่า
พราหมณ์อาวุโส
แล้วกัน
ใช่
ครับ เนี่ยพราหมณ์อายุมาก
ค่ะ
อาวุโสพราหมณ์เฒ่าก็ได้
ค่ะ
เนี่ยมีชื่ออะไรมั่ง
รามพราหมณ์
รามพราหมณ์
ค่ะ
ชื่ออะไรอีก
โพชพราหมณ์
คชพราหมณ์
ทุช
ชุช
คช
พราหมณ์
พราหมณ์โพชพราหมณ์หลัก
พราหมณ์ค่ะ
ลักษณะพราหมณ์
ค่ะ
โภชนพราหมณ์ สุยามพราหมณ์
สยมพราหมณ์
ค่ะ
สุทัตถพราหมณ์และมีอะไรอีก
ค่ะ
นะฮะอ่ารวมแล้วเจ็ดคนแล้วกัน
แปด ค่ะ
แล้วก็บวกท่านโกณฑัญญะเข้าไปอีกท่านหนึ่งก็เป็น
ค่ะ
แปด
แปด
ก็เป็นแปด
ค่ะ
นะพราหมณ์เจ็ดคนแรกพยากรณ์
เป็นสองนัยยะ
ยก
สองนิ้ว
ยกยกยกนิ้วขึ้นอย่างนี้สองนิ้ว
ค่ะ
ไม่ใช่ลิโพนะคะสองนัยยะ
นะนิ้วชี้กับนิ้วกลาง
ค่ะ
นะเออนี่พยากรณ์เป็นสองนัยยะ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะพยากรณ์ว่า
อ่าถ้า
ครองฆราวาส
เป็น ครองฆราวาสจะได้เป็นกษัตริย์ที่ ปกครอง ดินแดนมากที่สุดโดยไม่เสียเลือดเนื้อ
อ่านะฮะโดยใช้พระปัญญา
นะคะ ค่ะ
นะฮะปกครองอยู่ในธรรม
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเกิดความสงบร่มเย็นไว้นั้นเถอะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าออกบวช
ถ้าออกบวชก็สามารถ เอ่อ สามารถ
เป็นศาสดาเอก
เอ่อเป็นสามารถ ถ้าออกบวชนี่ก็จะเป็นศาสดาเอกของโลก สามารถ
สอน
เอ่อ สอนเวไนยสัตว์ให้รู้แจ้งตามได้ค่ะ
อ่าประมาณนั้น
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะคือออกบวช
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะแต่ท่านโกณฑัญญะ นะฮะ ท่านพยากรณ์แค่หนึ่งเดียว
ใช่
ค่ะ
นะเพราะนั้นจะเห็นตามรูป
ใช่ท่านจะชู
ค่ะ
ในพุทธ
อย่างนี้
ยกนิ้วแบบนี้
ศาสนาจะเห็นท่านยก
ยกนิ้วเดียว
อ่า
มือขวาขึ้นมา
ค่ะ
และยกนิ้วขึ้นมานิ้วเดียวท่านพยากรณ์เป็นคติเดียว
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
หนึ่งเดียว
ค่ะ
ใช่
นะว่าพระราชกุมารจะต้องออกบวช
เท่านั้น
ใช่ค่ะ
สถานเดียว
ค่ะ
นะแล้วก็สำเร็จอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
ค่ะ
เป็นศาสดาเอกของโลกอย่างแน่แท้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
สอนวินัยสัตว์
ไม่มี
ศาสดาอื่นยิ่งกว่า
ศาสดาอื่นยิ่งกว่า
ค่ะ
ใช่
นะฮะและก็โปรดสั่งสอนเวนยสัตว์ให้รู้ตาม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะเพราะนั้นเราก็รู้ตามท่านนะ
ค่ะ
รู้ตามแล้วค่ะ
จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยก็ดำเนินชีวิต
ท่านก็มี เอ่อ
มีอะไร
ท่านอัญญาโกณฑัญญะก็พยากรณ์ตามบุคลิก
อ่านะ
ลักษณะ ตามคัมภีร์ไม่ใช่คะอาจารย์
คำ คำพยากรณ์เนี่ยนะฮะ พราหมณ์เจ็ดคนแรกเนี่ยใช้คัมภีร์เดียว
ค่ะ
ค่ะ
คือคัมภีร์
ปุริลักษณะ
มหาปุริสลักษณะ
ค่ะ ตกไปมหา
อ่าต้องเติมมหาเข้าไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะคือคัมภีร์ของ คัมภีร์ลักษณะของมหาบุรุษ
ค่ะ
นะฮะสามสิบสองประการ
ค่ะ
ส่วนท่านโกณฑัญญะเนี่ย ในคัมภีร์มหาปุริสลักษณะเนี่ย คำพยากรณ์เนี่ยแบ่งออกเป็นสองนัยยะนะฮะ
ค่ะ
ใช่
แต่ท่านโกณฑัญญะเนี่ยท่านใช้คัมภีร์มหาปุริสลักษณะ
ค่ะ
และก็ใช้คัมภีร์อาสีตยานุพยัญชนะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นลักษณะพิเศษ
ค่ะ
ของมหาบุรุษ
ค่ะ
อีกแปดสิบอย่าง เข้ามาประกอบการพิจารณาเพราะนั้นท่านก็แน่ใจไง
ค่ะ
ท่านก็แน่ใจ
ค่ะ
นะท่านก็เลยยกขึ้นมานิ้วเดียวใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็พยากรณ์เป็นหนึ่งเดียวว่าพระราชโอรสเนี่ยจะต้องออกบรรพชาสถานเดียว
เท่านั้น
อ่าเท่านั้นแล้วก็จะสำเร็จอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
ค่ะ ค่ะ
เป็นศาสดาเอกของโลกอย่างแน่แท้ไม่มีศาสดาอื่นยิ่งกว่า
ค่ะ
ค่ะ
และก็ได้สั่งสอนเวนยศาสตร์ได้รู้ตาม
ค่ะ
คำพยากรณ์ของท่านถูกไหม
แม่นเลยค่ะ
ถูกค่ะ
แม่น
แม่นแล้วก็ชัดเจนถูกต้อง
ชัดเจนเชิญ
แม่นยำ
ถ้าเป็นสมัยนี้ต้องเชิญมาออกทีวีนะ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะโอ้แม่นมากเลย
<laughs> แม่นมากแม่นมาก
นะแต่กว่าจะสำเร็จนะฮะ
นาน
ท่านต้องรอนาน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
พยากรณ์เมื่ออายุห้าวัน
ค่ะ
ค่ะ
รอไปจนกระทั่งถึงอายุยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
ใช่
นะฮะ ยี่สิบเก้าท่านโกณฑัญญะตอนนั้นน่ะอายุตอนพยากรณ์น่ะ
ค่ะ ยี่สิบ
ประมาณยี่สิบ
ค่ะ
นะบวกอีกยี่สิบเก้า
ค่ะ บวกอีกหก
ก็เป็นสี่สิบเก้า
ค่ะ
นะฮะเจ้าชายนะฮะออกบวชแล้ว
ค่ะ
ไปเรียนหนังสือ
ค่ะ
ไป แสวงหาโมกขธรรมอยู่อีกกี่ปี
ค่ะ หกปี
หกปีนะฮะตะกี้เท่าไหร่อ่ะ
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าสี่สิบเก้าบวกหก
ห้าสิบสี่
เป็นห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า
อ่าเป็นห้าสิบห้านะฮะเจ้าชายสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
สำเร็จอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ ก็ ตอนแรกก็คิดจะไปโปรดอาจารย์
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์อาจารย์ท่านก็คือท่านอาลาลดาบส
ค่ะ
นะฮะ อาลาลอาลาลดาบสกลามโคต
ค่ะ
นะฮะแต่ปรากฏว่า
ท่าน
ท่านเสียชีวิตแล้ว
ค่ะ
นะฮะแล้วก็นึกถึงอีกท่านหนึ่ง
อุทกดาบส
ท่านอุทกดาบส
ใช่ค่ะ
ค่ะ
รามบุตร
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะปรากฏว่าเพิ่งตายเมื่อวาน นะฮะเออก็เลยคิดถึงปัญจวัคคีย์ไง
ค่ะ
ก็เลยโปรดปัญจวัคคีย์
ค่ะ
โปรดจันโปรดปัญจวัคคีย์เนี่ย นะฮะตอนนั้นเทศนา ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ เราไม่ต้องเจาะลึกถึงเนื้อหาหรอก
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ แล้วโกณฑัญญะก็ได้ดวงตาเห็นธรรม
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเพียงคนเดียวนะ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเพียงคนเดียว นะ ก็สำเร็จเป็นโสดาปัตติผล
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะแล้วเหลืออีกสี่คน นะฮะ เหลืออีกสี่คนก็สำเร็จ โสดาบันในวันถัดๆมา
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ ในเดือนแปดเดือนแปด
หก ค่ะ
นะฮะตอนเทศธรรมจักร
ค่ะ
นะฮะ ก็ได้โสดาบันต่อต่อมาแล้วพระพุทธองค์ก็พิจารณาเห็นว่า พวกปัญจวัคคีย์เนี่ยมีปัญญาที่แก่กล้า นะก็เลยเทศบทอนัตตลักขณสูตร
ค่ะ
นะก็เลยได้ ได้สำเร็จอรหัตผล
ค่ะ
นะฮะทั้ง ทั้งห้าองค์
ห้า
ค่ะ
นะฮะก็รวมเป็นพระอรหันต์เกิดขึ้นทั้งหมดกี่องค์อะ
ปัญ ค่ะ ห้า
ห้าองค์
หกองค์
ปัญจวัคคีย์ อ๋อ
รวมทั้งพระพุทธเจ้าด้วย
ค่ะ
นะครับเนี่ยอันนั้นเป็นรุ่นแรกนะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นรุ่นแรกเพราะนั้นเราก็เลยถือเอาวันวันวันพยากรณ์
ค่ะ
นะฮะวันแรมห้าค่ำ
ค่ะ
เดือนหกเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
นะเป็นวันนักโหราศาสตร์นะฮะอ่ะมาชาวราศี
นักโหราศาสตร์ค่ะ ค่ะ ชาวราศีนะคะมา
ธนู
ชาวราศีธนู
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะอ่ะดูไปที่ดาวเสาร์เถอะ
ค่ะ
ค่ะ
ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนที่
สอง
เจ้าเรือนที่สอง
เรียกว่ากระดุมพระ
อ่ากระดุมพระและตอนนี้ไปอยู่ไหนอ่ะ
ไปอยู่ภพที่สิบสองเรียกว่าวินาศนะค่ะหรือวินาศ
อ่าไปอยู่ในราศีพิจิก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะฮะภพที่สิบสองคือวินาศนะและก็โคจรถอยหลังใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะฮะจะให้ผลยังไง
ค่ะก็ ดาวที่โคจรถอยหลังหรือว่า พักราศีก็อธิบายไปแล้วเมื่อกี้คราวนี้ลักษณะก็คือเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าคือเสียตรงว่าพักเนี่ยพักในราศีที่เป็น ราศีที่เป็น เสียนะคะ ใน วินาศนะความหมายของวินาศนะก็คือวินาศนะคะ วินาศหรือวินาศนะก็คือความสูญเสียเสียหาย ปิดบังซ่อนเร้น ความอึดอัด ความสุรุ่ยสุร่ายนะคะ พระเสาร์เป็นเจ้าเรือนที่สองนะคะ เรียกว่ากระดุมพระ กระดุมพระคือการสะสมหน้าตาการเงิน การทำมาหาได้ของเจ้าชะตานะคะ พอไปอยู่ในทุสถานภพเนี่ยก็ทำให้เสียหายเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองนะคะ ก็คือกระดุมพระวินาศนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้คนราศีธนูก็มีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินเยอะนะคะ การเงินนะคะ การเงินการทำมาหาได้ก็ยังไม่เป็นที่พอใจนักนะคะ ก็คือนัดว่าจะได้จะได้ก็ยังไม่ได้นะคะ การเงินถอยหลัง การเงินก็พักด้วย เพราะฉะนั้นการเงินที่จะเข้ามาหาเราก็ช้าออกไปด้วย แล้วมีเกณฑ์ใช้จ่ายเยอะด้วย เพราะว่าไปอยู่ในภพที่เสียอีก ความอึดอัดปิดบังซ่อนเร้น เพราะฉะนั้นคนราศีธนูก็จะมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินเยอะ ได้ช้าเงินที่สะสมไว้เก็บไว้ก็มีเหตุให้ต้องมาใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทางชีวิตประจำวันการดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ดูแลคนรอบข้างด้วยค่ะ
ครับก็ต้องดูแลเรื่องทรัพย์สินเงินทองรายได้ให้
ค่ะ
ค่ะ
ดีนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งการการรักษา
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะใช้เงินก็พิจารณา
รอบคอบ
ดีๆ
ดีๆ
ค่ะ
ค่ะ
เงินนี่มีค่านะหา
ค่ะ
ใช่ค่ะหา
ยาก
ค่ะ
ยากใช้ง่าย
หายากฮะเรามาพักสักครู่ฮะติดตามชมใหม่ช่วงหน้าครับ
ค่ะ